เอมี่ แม็กซิมถามเป็นลมก็ผิดด้วยหรือ ลั่นไม่เคยต้องการชื่อเสียง จากกรณีที่นักแสดงหนุ่มทอยทอยธนภัทรนักแสดงวัยรุ่นซีรีส์วายได้ก่อเหตุสะเทือนขวัญทำร้ายแฟนสาวจนเสียชีวิตทำให้หนุ่มทอยทอยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมและถูกนำไปฝากขังที่สน.คันนายาวและต่อมาเอมี่ อมลวรรณ ศิริกิติรัตน์หรือเอมี่ แม็กซิมผู้จัดการส่วนตัวได้เดินทางไปเยี่ยมก่อนที่เอมี่จะมีอาการหน้ามืดเป็นลมภายหลังจากให้สัมภาษณ์จากสื่อมวลชนซึ่งจากเหตุการณ์นั้นดูเหมือนว่าเอมี่จะได้รับเสียงสะท้อนจนต้องออกมาเปิดใจเคลียร์พร้อมตั้งคำถามเป็นลมและเอมี่ผิดเหรอคะโดยเอมี่บอกเอาไว้ว่ากราบขอบพระคุณทนายเจมมากๆนะคะเป็นลมและเอมี่ผิดเหรอคะมันแค่หนึ่งวันจริงๆและเอมี่รับมือไม่ได้ตั้งรับไม่ทันเอมี่ผิดเหรอคะไม่เข้าข้างใครผิดก็ว่าไปตามผิดแต่ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วแต่ดุลพินิจของศาลนี่คือสิ่งที่เอมี่ต้องการคำว่าหิวแสงใช้กับเอมี่ไม่ได้ไม่เคยต้องการชื่อเสียงเพราะที่มีอยู่มันก็มากพอแล้วได้โปรดเข้าใจกันบ้างหลายคนถามว่าเอมี่ไปทำไมแต่มีใครรู้ไหมมือถือเอมี่จะระเบิดตั้งแต่ตีห้าพี่ๆสื่อมวลชนโทรหาเพราะ ไอ จี และ Facebook ของน้องลงชื่อและเบอร์โทรเอมี่ว่าเป็นผู้จัดการเอมี่ไปในนามของผู้จัดการเอมี่ไปในนามผู้บริหารเอมี่ไปในนามพี่ที่ต้องดูแลน้องแต่สิ่งที่เอมี่ถูกกดดันกับคำหยาบของพวกคุณมันคืออะไรขอบอกไว้ตรงนี้ว่าคุณด่าเอมี่หยาบคายได้ตามสบายเลยนะคะแต่เราเคยบอกกันหลายครั้งแล้วว่าถ้าเราต้องขอโทษกันรู้นะคะว่าเอมี่ต้องการอะไรแล้วอย่ามาว่าเอมี่หน้าเงินเลยนะคะเพราะคอมเมนต์ของพวกคุณมันทำร้ายชีวิตเอมี่จริงๆและเอมี่ก็ไม่ผิดที่จะปกป้องตัวเองปกป้องบริษัทปกป้องพี่ๆน้องๆทีมผู้บริหารของเอมี่การให้ที่ดีที่สุดคือการเม้นแบบให้เกียรติกันบ้างนะคะเอมี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเอมี่แม็กซิมแรงแต่ไม่เลว